ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณสำหรับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ข้อความจากนี้เป็นข้อความที่ไพ่จะสื่อสารถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธาตุใดราศีใดก็ตาม มาฟังข้อความจากไพ่ที่ต้องการจะสื่อสารกับคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ไปดูกันค่ะ ว่าข้อความที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนั้นมีอะไร The Fool อิสรภาพ การเริ่มต้นใหม่ สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลและไม่แน่ใจ ถึงการเริ่มต้นใหม่ว่ามันจะเป็นยังไง หรือว่าชีวิตที่ต่อไปข้างหน้านั้นจะเป็นยังไง ใครที่กำลังอยู่กับความทุกข์ ใครที่ต้องการที่จะออกจากความทุกข์ คลิปนี้ส่งข้อความโดยตรงมาถึงคุณเลย The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา หรืออ้อมกอดโชคชะตา The Emperor สำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะมีอิสรภาพ หรือต้องการที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากสิ่งใดก็ตาม หรือใครที่กำลังเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องราวความเสียใจที่ผ่านมาในอดีต การเจ็บวนๆซ้ำๆ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับอิสรภาพแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่และมีความสุข เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตากำลังจะโอบกอดคุณ กำลังจะนำพาคุณไปพบเจอกับสิ่งใหม่ และจะนำพาสิ่งใหม่ที่ดีกว่านั้นเข้ามาให้กับคุณ The Emperor สำหรับใครที่ต้องการสิ่งดีๆสิ่งใหม่ หรือต้องการสิ่งดีๆสิ่งอื่น คนที่กำลังจะเข้ามานั้นได้เป็นถึง The Emperor เป็นคนที่มีความพร้อมแล้วในหลายๆด้าน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วในเรื่องของหน้าที่การงาน มั่นคงแล้วในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก คุณจะได้พบเจอกับคนที่จริงจัง กับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำครอบครัว หรือเป็นคนที่มีความรักอย่างจริงใจสักทีสำหรับคนที่เจ็บปวดมาเนิ่นนาน นี่คือข้อความจากไพ่ถึงคุณ ข้อความต่อไปไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีก Two of Cups คนรักคู่รัก ใครที่กำลังมีความรักอยู่ เรามาดูกันว่า ตอนนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง แปดไม้เท้า การ growing grow up ราชินีถือดาบ และสำหรับชาวราชินีถือดาบ คนที่ผ่านความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาเช่นกัน ถ้าตอนนี้คุณกำลังต้องการความรักที่จริงจังจริงใจ สำหรับคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีเสน่ห์ หลายๆครั้งที่ผ่านมา คุณมักจะถูกตัดสินให้แพ้ เพราะความที่คนเอาใจไม่เป็น พูดไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา อาจจะไม่ได้มีจริตจักร้านเหมือนผู้หญิงคนอื่น หรืออาจจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้ เนื่องจากตัวเองเป็นคนพูดตรงๆ เป็นคนที่แสดงความรู้สึกตรงๆ จนบางครั้งไม่ทันได้ระวังคำพูดหรือความรู้สึกของตัวเอง และอาจจะเป็นคนไม่หวานไม่โรแมนติก สำหรับคนที่เป็นแบบนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นขึ้น เขากำลังจะนำพาคู่แท้โชคชะตามาให้กับคุณ คู่แท้พรหมลิขิตหรือจะเป็น soulmate นั่นเอง soulmate คือคู่แท้พรหมลิขิตที่คุณต้องการที่จะพบเจอ แต่สำหรับใครที่กำลังลังเลและไม่แน่ใจว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหมลังเลจะตัดไม่ตัดตัดหรือไม่ตัดดีจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ ถ้าไม่ไปต่อฉันจะตัดเธอแล้วนะ ความสัมพันธ์นี้ผลออกมาจะค่อนข้างเป็นไปในทางบวกสำหรับใครที่กำลังลังเลไม่แน่ใจ หรือกำลังระแวงระวังกลัวว่าความสัมพันธ์จะไปต่อไม่ได้ ขอให้คุณแน่ใจว่านี่คือคนที่อ้อมกอดโชคชะตานำพามาให้คุณ คู่รักนี่คือไพ่ของ soulmate สำหรับใครที่อาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาพูดน้อยไปนิดนึง หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายเจอแต่ความเจ็บปวดก็ตาม คุณกำลังจะพบเจอกับความโชคดีในเรื่องของความรัก และพบเจอกับ soulmate ของคุณ อีกสักหนึ่งข้อความก็แล้วกันนะสองดาบ Two of Swords ใครที่กำลังลังเลไม่แน่ใจเกิดอะไรขึ้นกับคุณแปดเหรียญความสำคัญของกันและกัน และตามด้วยไพ่เก้าดาบโอเคสำหรับใครที่กำลังคิดมากวิตกกังวลคงจะเป็นสำหรับความคนรักที่กำลังมีประเด็นกันแน่นอนข้อความนี้เก้าดาบ ใครที่กำลังหึงหวง คิดมากนอนไม่หลับไม่แน่ใจเฝ้ารอการติดต่อจากใครสักคนหนึ่งเฝ้ารอเอ๊ะทำไมเขาเงียบหายไป เฝ้ารอคำตอบ หรือเฝ้ารอให้เขามีปฏิกิริยาหรือมีสัมพันธ์กลับมาให้เป็นในทางบวก คุณกำลังเครียดและวิตกกังวลกับการเงียบหายไปของใครสักคน คุณได้รับการติดต่อจากเขาในไม่ช้านี้แปดเหรียญเขาไม่ได้หายไปไหนเลย เขาไปทุ่มเททำในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงาน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ